มา อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเพราะว่าผมเพิ่งแต่งมาฮะผมขออนุญาตอ่านเอานะครับผมจำยังไม่ได้ต้องใช้เวลาจำหน่อย ไม่รู้ว่าผู้ชมเยอะแค่ไหนแต่ว่าก็ตามที่สัญญาไว้นะครับ เสียงชัดเจนไหมครับพี่ สองมือย่อใส่เกียรติเก่า สวัสดีเฮาชาวติ๊กตอก ล้านคำบอกกับบ่เทียมเปี่ยมพระคุณเหลือล้น ภัทรพลมาวอนเว้า ขอบคุณเฮาชาวน้องพี่ บ่เคยพบพ่ออีหลี หูสึกดีเหลือล้นทุกคนได้ซอยติดตาม ผมบ่อาจสิมองข้ามเลยต้องมาไล่สอนเพื่อเป็นการตอบแทน มิตรทั่วแดนแฟนทุกบ้าน เฮ็ดตามฝันที่วาดไว้ ศิลปินในดวงใจ ขออย่าได้แหนงนาย ทรงไม่ตีเติมแห้งใจ กดหัวใจของขวัญพร้อมให้มาล้อมซอยเชียร์ บ่าวหมอลำบ้านโคกเปีย หัวใจเฮียมาแต่โดน ยังขาดคนดูแลใจบ่มีไผดอกมากำขอบคุณเด้อพี่เตยศรีสุดาเพิ่นพามวน คอยเชิญชวนให้ผมนี้ มีซื้อกว้างดังไก่ ถึงพี่ยุ้ยเพิ่นก็ได้ ดึงผมเข้าในไลสวนให้ทุกคนซอยติดตามกำลังใจ เหลือล้น เว้ามาทางเนาะพี่ยุ้ยขึ้นมาไล่นำกันบ่ขึ้นมาบ่ได้เนาะครับมื้อนี้เน็ตบ่ดี <laughs> เชิญทุกท่านสิเข้าต่อ ทางตัวผมนี่เด้ออยากแค่ท่านทุกๆคน ขอบคุณเหลือมากล้น ภัทรพลบ่มีหยังเพื่อตอบแทนคุณแฟนๆมิตรทั่วแดนแฟนทุกบ้าน ขอบคุณคนที่ติดตามบริสิโรสีสดแล้วนะครับ ผมแต่งจบแล้วเมื่อกี้นี่มันจบแล้วผมแต่งได้แค่นั้นแต่ว่านี้ผมจะสดๆให้ฟังผมจะแต่งขึ้นสดๆให้ฟัง เดินทางมาไก่ลำอยู่น้ำพอง ของไก่อยู่น้ำพองหรือผู้เวียงวะ <laughs> อยู่หนองเรืออยู่หนองเรือก็ไก่อยู่
น้ำพองน้ำพอง
น้ำพองบ่100 กิโลมากับหมู่ ใส่หมู่100 กิโลมากับหมู่ เป็นหมอแคนลูกเต้าอีสานเว้าให้จือจำ ซื้อ ติ๊กต็อกซื้อหยังวะ เอคิงเอคิง
เอคิงครับเอคิงกินแขน
ฝากเอคิงด้วยเด้อท่าน ซอยให้ซอยเชียร์เป็นแรงใจ ขอขอบคุณไมตรีแฟนทั่วทุกแดนบ่เคยวาง หากมีงานให้มาจ้าง ผมไปลำในเด้อพอ โอ้คนเขาเบื้องหลายอยู่ตัวนี้ <laughs> ผู้ใดเนี่ยล่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นการไลฟ์ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับที่ จาก ผมเปิดไลฟ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเปิดไลฟ์ไม่ได้เพื่อนยังไม่ครบพันก็ได้พี่เต้ยมันก็เป้าไปเรื่อยตัว เพื่อนฟังเสียงแค้นมึงไหม
บ่
<laughs> ก็ได้พี่เต้ยครับได้พี่เต้ยพี่เต้ยดึงเข้ามาหาพี่ยุ้ยครับให้พี่ยุ้ยเป็นคนช่วย ทุกคนให้ช่วยอุ้มช่วยติดตามช่วยเพิ่มเพื่อนจนผมไลฟ์ได้วันนี้วันแรกครับ ผมก็เลย โอ้ยให้บอกเป็นภาษาอีสานซะเว้าใช่ว่าชัดบ่ถนัด ผมก็เลยมาฮอดพี่แหละครับ ประมาณ100 กิโล <laughs> จาก มาฮอด บ้านฝางเขามาเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บมาหินช้างสีครับ ขึ้นมาทั้งนี้รวมๆระยะทางแล้วเกือบ100 โลครับ เนี่ยครับ เบิ้งหน้าตาอาจสิดูเจ้าเล่ห์นะครับ <laughs> แต่ว่าใจจริงนี่ผมเป็นคนจริงจังนะครับ <laughs> ผมอาจจะเป็นคนขี้เล่นตลกตลกนะครับเป็น <coughs> หมอลำแล้วก็ แต่งเพลงพร้อมนะครับถ้า ในช่อง TikTok ครับศิลปินคนใดที่ว่า อยากให้ผมประพันธ์เพลงให้ ค่าจ้างก็ว่ากันมาตามที่สะดวกนะครับผมเป็นคนบ่ค่อยอยากคิดเงินคนแพงมาใด
เอาน้ำแน่น้ำแน่
อันนี้ก็ประพันธ์เพลงได้นะครับประพันธ์เพลงได้เหมือนกัน
เขียนด้วยกัน
เป็นคนประมาณ <laughs> ผู้ใดนี่โตโต้เฮ้ยสวัสดีโตโต้ครับเพื่อนเพื่อนรักครับผมโตโต้โตโต้เข้ามานะฮะ มื้อนี้กะผมไลฟ์เป็นการขอบคุณนะครับ แต่งขึ้นมาสดๆนะคำก่อนรำเมื่อกี้ถ้าจะให้ผมรำอีกครั้งหนึ่งผมรำไม่ได้นะครับเพราะผมประพันธ์สด <laughs> ได้ทีเดียวครับ <coughs> ไอ้ยักษ์ก่อนนะยักษ์ก่อนนะ
ตอนไหน
มาเลยขอนแก่นขอบคุณนี่ยักษ์ก่อนนะ เอาแบบ <coughs> ก่อนล่ำกลางก่อนล่ำกลาง สาธุน้อม หัตถายืนยอทูล เฮียมมาไขผ้าที่อ่านทวนต่างแต้ม เป็นอุทาหรณ์ตั้งหวังมาพระหูหอม สำนวนก่อนสังวรกอม ตกคำที่มีเทือพังยังคอยเพิ่มให้แจ่มเทา บ่หันไหลว่ากล่าว สัมมากล่าวเป็นคาถา ผู้เจริญปัญญาเอิ้นว่าเมธีนั้น ถือสิลังไม้มันจนนิรันดร์บ่ไหลลวง ขอบคุณแฟนที่ยังห่วง เขียนสารทวงหาบ่วงแก้ว บ่แว่เวิงได้เพิงห้อย บ่หัวซาคือซาอ้อย อย่าเฝ้าปล่อยลอยแพ้นี้จงปานีลั่นเลิงเกิงแม่นแฟนเผา คิดเห็นเขาประสงค์พอเหลียวทางล้อคอยน้องพี่ เพียงเอิ่นใส่ไข่ผ้าที เย็นซึมซาผ้าแต่ซื่น คืนมือ จือบ่ไหล ขอบคุณครับ โอ้เย่ <laughs> ลงแบบแปลกๆครับลงแบบกวนๆครับหมอลำพี่บ้านะครับอย่าซ่าผมเด้อ <coughs> เอาบัดนี้ก็สิอายวายอ้อยย่อคู่สิพาไปไล่สุดสะแนนจังหน่อยโตโต้ว่าให้เอาเพลงแต่งมาร้องและถือแล้วเพื่อนว่าครับผมแต่งเพลงไว้กับไรครับโตโต้ตัวมอนเคสดีนะครับเพื่อนผมคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนนะฮะ เจ้าโมฟาร์มนะครับกับน้องชายเขาน้องชายหรือพี่ชายกับพ่อจักแล้ววะลืมละ ก็อยู่วังสามหมอนะฮะฝากช่วยติดตามนะครับอันนี้ไก่ชนระดับ หลักล้านนะครับ ไก่ชน สายดำเจาะเกาะนะครับดังๆครับผม ฝากติดตามโตมอนนะครับโตมอน KSD ทีมฮะใครที่ชอบไก่ชนชอบอะไรก็ เข้าไปติดตามโตโต้ได้นะครับทั้งแต่งเพลงนะคนนี้ก็แต่งเพลงเป็นนะโตโต้ฝีมือดีนะครับ เอาเฮ้าสุดสแนนอาจารย์ดนตรีหมอแค้นจวดจักบากันนะ <coughs> อันหมอลำดีพี่น้องเอ้ยวันนี้เสียงมาฝากศาสตร์ศิลป์ทาง อีสานบ้านเฮาเป็นล่ำก่อนนะครับผู้ใดบ่เคยฟัง ทางกรุงเทพพี่น้องทางกรุงเทพทางใดก็ ลองฟังเบิ่งนะครับผม โอละนอ ศาสตร์ศิลป์อีสานบ้านเฮาพี่น้องอย่าได้สหายมันลืมนะครับผม ละเอาหานีจังว่าสาธุสาธุสาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังคุณแก้วสามประการ เช่นว่ากูกูสันโทโกนาคามโนกัสสโปโคตาโม แล้วสีสีอริยเมตไตโยคุณบิดามารดาและคุณครูบาอาจารย์ล้วนคุณศีลคุณทานจงมาปกมาบางจงมากลางมาเลื่อม หมอลำไว้ <coughs> โอละนอ นวลนวลเอ๋ย อันนี้จะเป็นการลำสมัยเก่านะครับลำก่อนครับ ก่อนที่ดีสิดังไปได้หมอลำเพิ่นว่าก็ต้องมีการไหว้อ้อย่อคู่สากลนี่แม่เอ้ย ก่อนที่เขาสู้กันร้องกันลำหมอลำก็ต้องไหว้อ้อย่อคู่ศิษย์มีคู่ครูบาอาจารย์ครับ เพิ่นก็ต้องว่าให้ไหว้อ้อย่อคู่สากลบ่ซั่นมันก็สิดีสิดังไปเป็นบ่ได้พี่น้อง <coughs> ละเอาหานี่ผู้ขาล่ำในวัดขออย่าให้เป็นกรรม ผู้ขาล่ำในถ้ำขออย่าให้เป็นบาป และอย่าได้มียามสารมาเข้าในสมองในเมื่อนี้พวกพ่อแม่พี่น้องไปสร้างต่อกองบุญหวังเด้อพ่อหวังเด้อแม่หวังเอาทุนภายหลังได้ทางเทเงินจางวางมัดจำก็หลายหมื่นปรึกษากันละสร้างก่อรอเด้อพ่อรอมือนั้นมือนี้ได้มาได้ใส่วันละพร้อมกันเมิดละทุกสา ทุกสารละเท่าแก่สลาการถึงปะท่านท่าโลกตลอดอาลุงปาปรึกษากันละดีแล้วจังหาลำมาซอยหวังเด้อพ่อหวังเด้อแม่หวังอยากรวยข้างหน้าเวลาหมดที่วังจึงนั่นละจึงได้อวยหน้าตั้งหน้าตั้งไปเว้าต่อขอผมมาลำงั้นละกองบุญเสพสลองวันนี้สาธุเด้อขอให้ดีดีนะคุณครูบาให้มาเหลี่ยมเตรียมตัวมาต่อสู่ประสันแข่งเสียงสาธุเด้ออย่าละได้มีบอนแก่บอนแก่ตกขมะข้าก่อนข้าขอวอนมาปลุกให้เหลื่อมงำบังเก่าให้ผ้าลำผ้าเว้าละผ้าผ้ายางอย่ามีทางอ่อนแต้มยามว่าก่อนตลอดทั้งระบาดฟอนบาดฟอนละยกคอย่อขาปงจังหวะลำเสียงไอแลนปานมาอย่ามีค่าละครับของสมองไว้ได้ง่ายยายแปะและแก และแกละแน่แล้วอย่าหลงสาธุเด้อให้คนสาวโปโปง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 ละเปิดโปงในสมองไปตามข้องคู่สอนอย่าได้มีโง่เลียวขอให้เปียวปานมโนในวิ่งแลนคุณพระแถนอยู่ฟ้าอยู่ฟ้ารักษาขาสัวคืนกับทั้งคุณละไฟเพื่อนไฟพื้นละนาคคุดนาคาเทรวดาอีสูงเมขลานางแก้วขอละให้แวววาวกับปัญญาก่อนสอนสั่ง ให้สมหวังมาดมุ่งมโนแม่นปรารถนาสาธุเด้อขอไหลเสียงใสแจงใสแจงและแย่งเงาป่านแวนยาได้มีอังแน่นยาอังแน่นผู้แสนทางอย่างใด อย่างใดผู้แสนทาง อย่างใด รู้สึกว่าอาจารย์หมอแค้นผมใจสิขาดครับเมื่อกี้นี่ ไปใส่ต่อเฮาก่อนล่ำได้อีก บัดนี้ไหวอ้อย่อคู่ไปเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นทางเมื่อยบ่
<coughs> ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะครับเพิ่นว่าโทษนะครับผมเชิญขึ้นมาบ่ได้ครับเพราะว่าสัญญาณเน็ตอยู่เทิงภูเขามันบ่ค่อยดีครับ ก็อยากเชิญทุกคนขึ้นมาร่วมนำอยู่ครับแต่ว่า
<laughs>
คันผมเชิญปุ๊บ มันสะดุดมันหายไปเลยครับ มันเลยเชิญบ่ได้ครับจังได๋ก็ฝากซอย มื้อนี้ผมกับเปิดตัวไล่แรกครับเป็นการล่ำครับ ล่ำแก้บน <laughs> ล่ำแก้บนพี่ยุ้ยนะครับ <laughs> เอาบ่บอกหลายอย่าครับล่ำต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เสียงประสานกังวานกอง จากริมคลองแถวทอง <laughs> ลำแก้บนพี่ยุ้ยครับ ละปงมัดกาไว้แล้วเถียงน้าน้อยคอยผักเศร้า และยับขึ้นมากินข้าวเศร้ามีแห้งเบิ่งจักหน่อย และนาง
เดี๋ยวเพลงบ่
ฮะ เพลงเนาะ
เอาเพลงเอาเพลงนี่ซะ
เอา ลูกกี้มันก็ไปได้อยู่
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เอามึงก็สิเปลี่ยนเต่าบ่นี่
คนหลายเต่า
มึงบ่เลยต้นเสียงกูบ่
คนหลายเต่าครับ
กะ จังได๋ก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ก่อนนะเพราะว่าเสี
<laughs>
ยงผมยังบ่ทันได้สำเร็จอยู่ครับผมผ่าตัดเพิ่งจะเอาติ่งเนื้องอกออกไป1อันครับมันเหลืออีก1ครับอยู่ในเส้นเสียงผม ตอนนี้ก็เดี๋ยววันที่14นี้หมอนัดครับไปที่โรงพยาบาลศูนย์ ไปดูอีกอันนึงครับน่าจะได้ตัด ถ้าไม่ได้ตัดก็
เอ้าขนาดชัดด้วยนะ
กินยา หัวหน้าออสสวัสดีหัวหน้าออสด้วยนะครับพี่ออสเข้ามาหัวหน้าออสหัวหน้าออสหัวหน้าพี่ลมสารผลนะครับท่านเป็น ผู้คุมที่เรียนทำการขอนแก่นนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี จักไผ่แน่บูผมเราบ่ได้เบิ่งจอ หัตถายังยืนน้อม เข้ามาต่อผู้รอคอยฝากเสียงลอยลมพัด ผ่านอุลาผ้าปืม ไม่ตีซึมจนเส้นสานหลานสายพลอยคอยมือแว